Bangkok Gossip กระซิบ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้พบกับก๊อฟแก๊ปนะคะและรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบวันนี้ค่ะก๊อฟแก๊ปมีนัดค่ะกับนักแสดงหนุ่มหล่อคุณภูผานพวิทย์นั่นเองค่ะก๊อฟแก๊ปอยากรู้มากเลยว่าเขาเนี่ยเข้าวงการมาได้อย่างไรแล้วบทบาทที่เขาอยากรับเล่นต่อไปเนี่ยเขาอยากเล่นบทเป็นใครไม่รู้อยากจะเป็นสามีก๊อฟแก๊ปหรือเปล่าต้องไปลองถามกันตอนนี้เลยค่ะหนุ่มภูผารออยู่ตรงนู้นแล้วค่ะไปเลยค่ะอย่าค่ะอย่าเข้ามา
แม้แล้วได้เจอคนหล่ออย่างหนุ่มภูผาทั้งทีละคงต้องขอเข้าไปคุยซะหน่อยแล้ว
สวัสดีค่ะคุณภูผาค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
หล่อมากเลยปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ยี่สิบแปดปีเต็มครับ
ต้องถามน้องภูผานิดนึงค่ะเข้าวงการมาได้ยังไง
ผมเนี่ยเริ่มจากโฆษณาก่อนเลย
ใครไปเจอคุณ
โอ้โหเยอะมากนะผมมาอยู่ตั้งแต่สมัยเรียนใช่ไหมก็เจอคนแรกพี่พศ
พี่พจน์อานนท์นะนะ
ใช่พี่พศเดินอยู่พารากอนเลยเพื่อนผมก็ไปแซวพี่พศอย่างนั้นเลย
อ่ะไปแย่เลย
แล้วแกก็หันมาแล้วแกก็มองหน้าเรียงคนเลยสักพักนึงแกก็ให้เลขาแกเดินมาแล้วก็บอกอ่ะให้ขอเบอร์ติดต่อโฆษณาอะไรอย่างเงี้ย
ฟุกมากก็คือเหมือนโดยที่ไม่ตั้งใจเลยเพื่อนเราไปเล่นแท้ๆเลย
ใช่ ใช่แล้วใช่แล้วแล้วผมก็ถ่ายโฆษณามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับจนได้เข้ามาเล่นละครครับ
พอมาเข้าช่องนี่คือมีการเรียนการแสดงและ acting เพิ่มเติมไหม
เรียนเรียนครับพอเข้าช่องปุ๊บก็เริ่มเรียน acting เลย
โอ้โหแล้วต้องถามก่อนเด็กๆย้อนกลับไปเป็นคนที่กล้าแสดงออกไหม
ถามว่ากล้าแสดงออกไหมก็กล้านะครับแต่ว่าอาจจะเป็นในเรื่องที่มันไม่ได้เกี่ยวกับการแสดง
ค่ะ แล้วพอมาเข้าช่องปุ๊บได้แสดงละครมาหลายเรื่องเลยล่าสุดนะคะที่กำลังมีถ่ายทำกับช่องสามมีเรื่องอะไรบ้างคะ
มีเพิ่งปิดกล้องไปเก็บแผ่นดินครับ
ค่ะ ได้ข่าวว่าเรื่องนี้นี่สองปีเลยนะ
โอ้นานมากนานมากนานมากก็ด้วยเรื่องของโควิดด้วยนะจริงๆแต่ละซีนมันค่อนข้างใหญ่เพราะนั้นเนี่ยเราจะใช้คนเยอะก็ต้องรอให้ทางกฎหมายหรืออะไรอย่างเงี้ยถ่ายทำได้มันก็เลยยืดเยื้อเวลามานาน
ใช่ป่ะ ค่ะ ในเรื่องค่ะชื่ออะไร character เป็นยังไง
ชื่ออองดีครับอองดีเนี่ยจริงๆแล้วเขาเป็นอีกฝั่งหนึ่งครับแต่ว่าเขาเป็นนักศึกษาที่ไม่เห็นด้วยกับฝั่งนั้น
ค่ะ อืม
แล้วก็มาเรียนที่ที่เมืองไทย
ค่ะ
ทีนี้ก็เลยได้มาเจอกับไอซ์กับพี่อเล็กซ์เราเราก็เป็นแก๊งเพื่อนกันแล้วก็รักกันมาจนถึงจบเรื่องเลย
อ่า โอ้โหงั้นเดี๋ยวพักสักครู่นะคะช่วงหน้ามาอัปเดตนะคะกับคุณภูผากันต่อค่ะ
ครับผม
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
กลับมาเมากับน้องภูผากันต่อละอ่ะพร้อมกับอัปเดตเรื่องราวในชีวิตของเขาและจะสนุกสนานแค่ไหนไปฟังกันครับ
เบรกที่สองค่ะยังยืนกับหนุ่มภูผาอยู่เลยพร้อมจะเป็นผัวพี่หรือยังคะ
เดี๋ยวผมขอถามที่บ้านก่อน
<laughs> ต้องถามก่อนนอกจากเรื่องนี้แล้วเนี่ยเรื่องที่เคยเล่นมาแล้วประทับใจในบทบาทเรื่องอะไรคะ
ผมชอบเรื่องมีอาชีพก็เพิ่งออนไปน่าจะปีที่แล้วมั้งครับเล่นเป็นเชฟผมเล่นเป็นเชฟ
ค่ะ ปกติชอบทำอาหารหรือเปล่า
คือผมมาชอบทำแต่ทุกครั้งที่ทำอาหารน่ะคนไม่ชอบผม
ค่ะ <laughs> แสดงว่าคุณทำอร่อย
ผมคิดว่านะผมคิดว่านะ
<laughs> ว่า
คือมันไม่ได้เป็นปัญหาของเราไง
เออมันเป็นแบบคนกินแล้วเรื่องไหนที่รู้สึกว่าอยากลองบทบาท
มันเป็นปัญหาคนกิน
character ใหม่ๆที่แบบภูผายังไม่เคยเล่นเลยและอยากเล่นมาก
ผมอยากเล่นเป็นแบบเป็นแก๊งแบบ
สาวๆหน่อย
เออผมว่าผมผม
อ๋อคือเหมือนกับว่าท้าทาย
ผมว่าผมอาจจะทำได้ดี
แสดงว่าคุณต้องมี inner อยู่
ก็มีบ้างผมมันมีความคิดแบบแวบขึ้นมาว่าเฮ้ยถ้าเราจะได้เล่นสักบทหนึ่ง
อ่ะ
ก็ไม่เป็นคนบ้าไปเลยก็ก็ต้องประมาณนี้ครับ
อ่ะถ้าเกิดแบบว่าให้ลองเล่นตอนนี้
ครับ
สมมติว่าถ้าเกิดเราเจอพระเอกที่ชอบแล้วแบบว่าเดินมาเออแล้วแบบรู้สึกว่าอุ๊ยกำลังใฝ่ฝัน
นิดนึง บ้า บ้าคุณแม่หนูกลัวค่ะ
เออสมมติว่าเราคิดอยู่ว่าเฮ้ยเราอยากได้เบอร์เขาแล้วทำไงดีเราจะมีจินตนาการยังไงบ้าง
กลัวผู้ชายค่ะ จิกเลยจิกเวอร์เลยค่ะแล้ว
อ่ะหนึ่งสองสาม
แล้วก็มองอย่างนี้ก่อนสะบัดผม
เอาไม่ได้อยู่
ได้ไหม โอเค
สุดท้ายค่ะคุณภูผา
ครับผม
ฝากผลงานของตัวเองกับแฟนๆละครช่องสาม
ตอนนี้ก็ฝากละครนะครับเรื่องเก็บแผ่นดินครับพวกเราเนี่ยถ่ายทำกันมานานมากอยากจะถ่ายทอดอะไรที่เป็นเป็นมากกว่าละครให้กับผู้ชมดูครับ
สุดท้ายแล้วค่ะบ๊ายบายแบบสาวนิดนึงบ๊ายบายนะภูผา
เออบายอ่ะ
อืม
Bangkok Gossip กระซิบ